ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมขอบคุณ FC ทุกท่านที่ช่วยกดติดตาม กดวิว กดรีวิวนะครับในช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรา วันนี้ผมให้ชมพระเครื่องหนึ่งในเบญจภาคีลำดับที่1ของไทยนะครับ นั่นได้แก่พระสมเด็จนะครับ ซึ่งผมให้ชมด้านหน้าก่อน พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับ เกศด้านบนทะลุซุ้มโค้งองค์เกจิจัดสร้างครับพลิกไปให้ชมด้านหลังประทับยันห้างดงามมากๆนะครับ เป็นพระสมเด็จที่มีมวลสารควบรวมกันแน่น มีความถ่วง มีน้ำหนัก มีความมันวาวในองค์พระนะครับ รายละเอียดของมวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างนะครับ จับตัวกันแน่นนะครับ มีความแข็งแกร่งในองค์พระนะครับ ดูแล้วงดงามคมชัดและเป็นที่นิยมมากๆนะครับ ผมต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่ช่วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เช่าบูชาพระเครื่องในรายการ ทุกรายการของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเราทั้งท่านที่เช่าไปแล้วและท่านที่สั่งจองเช่าไว้อยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ